สอนพุทธเจ้า จะเริ่มต้น พระองค์ก็มาตรัสรู้ทุกข์ ดูง่าย เหตุของทุกข์วิธีดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ถ้าใครทรงหลักนี้ไว้ได้ แล้วก็เอามาเทียบเคียงกับเราเนี่ยมันจะเห็นชัด พระองค์รู้ทุกข์ไม่ใช่รู้บทวิหารเจดีย์ไม่รู้ประเพณีรีตองไม่รู้สวดรู้เสกไม่รู้ไม่ใช่อันนั้นผิด พระองค์ไม่ได้มารู้พิเพณีรีตองไม่ใช่มาสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างเจดีย์ศาสนาผู้เจ้าไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่มียศสังฆราชไม่ใช่มีรถเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณไม่ใช่มีรถเป็นพระคงพระครูไม่ใช่ ผิดหมด เป้าหมายไม่ใช่อย่างนั้น สิ่งที่บงรู้คือมารู้ทุกข์ ไม่ใช่มีเป้าหมายว่าได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญไม่ใช่ ชาวพุทธเราส่วนมากเข้าถึงศาสนาเป็นประเพณีรีตอง พุทธเจ้าไม่ใช่ศาสนาประเพณีประเพณีมันมาทีหลัง มาจากคนบัญญัติไม่ใช่พุทธบัญญัติพุทธเจ้าไม่เคยบัญญัติประเพณีรีตองพระองค์ว่าสิ่งที่ตถาคตรู้คือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์วิธีดับทุกข์ข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ สี่อย่างนี้เท่านั้น ที่เป็นแก่นที่พระเจ้าตรัสรู้สิ่งอื่นพระเจ้าไม่ได้สนใจ ชาวพุทธเราถ้ามารู้หลักอันนี้แล้วก็มาแก้ปัญหาได้ อย่างทุกข์ อะไรเป็นทุกข์ เกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์พลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่สมปรารถนาเป็นทุกข์ มีกรรมเป็นทุกข์กรรมดีกรรมชั่วเป็นทุกข์ เนี่ยทั้งหมดนี่เป็นทุกข์ทั้งหมดเลย ไอ้ที่โลกกำลังเป็นอยู่เช่นโควิดเนี่ยอะไรอ่ะ พยาธิทุกขาเห็นไหมตรงไหม เพราะอะไรรู้ไหมพยาธิถึงทุกขา เพราะอะไรรู้ไหม ตัวแรกเลย ชาติปิทุกขาถ้าไม่เกิดมันจะเป็นโควิดได้ไหม ถ้าไม่มีคนเกิดมาจะติดเชื้อโรคได้ไหม เนี่ยคำสอนพระเจ้าข้อแรกเลยชาติปิทุกขาชาติการเกิดนั่นแหละ มันถึงติดและเกิดอะไรรู้ไหมเกิดโควิด เกิดหวาดเกิดกลัวเกิดระแวงเกิดวิตกเกิดกังวลเกิดจะฉีดไม่ฉีดเกิดจะตายไม่ตายเกิดจะรักษาไม่รักษาเกิดล้างมือเกิดสวมหน้ากากอนามัยเกิด มีเรื่องมีราว มันไปสอบสวนโรคตรงนั้นตรงนี้เกิดเรื่องเกิด วัคซีนมาไม่มาฉีดไม่ฉีดเกิดให้ยุ่งไปหมดละคราวนี้เกิดอันนี้เกิดแรงเกิดเป็นนายกเกิดเป็นรัฐมนตรีเกิดเป็นชาวบ้านเกิดเป็นข้าราชการทหารตำรวจเกิดเป็นพยาบาลเกิดเป็นหมอเกิดเป็นให้ยุ่งไปหมดเกิดเป็นลูกเขาโรงเรียนจะติดไม่ติด ให้ยุ่งหมดนี่คือเกิดอะไรไหม นี่แหละเกิดเหตุของทุกข์ คือชราพยาธิทุกขาเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นทุกข์เพราะการเกิดนั่นเอง เพราะอะไรนึงมันเกิดก็กลัวตายไง มรณัมปิทุกขังตรงไหมที่พระเจ้าท่านสอน มันตรงกับปัจจุบันเขารู้ไหมว่านั่นคือพระเจ้าท่านสอนแล้วว่าเกิดเป็นทุกข์และไอ้ตัวร้ายที่สุดมันไม่ใช่ตัวนี้ ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์พระองค์ว่าอย่างนี้ แล้วใครมีตัณไม่มีตัณหามั่งที่มานี่ที่นั่งอยู่นี้ที่อยู่ในโลกนี้ที่ฟังนี้ ท่านทั้งหลายต้องมีตัณหานะ เช่นท่านอยาก ความอยากของท่านเคยได้สมปรารถนาไหม ฉันอยากได้เงินเนี่ยท่านต้องมีความสุขเงินลอยมาโดยเย็นสบายหรือต้องทำงานเหนื่อยยากต้องลงทุนศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติทำงานทำการทั้งผิดทั้งถูกผิดศีลผิดธรรมถูกศีลถูกธรรม นั่นน่ะตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ท่านขยันเกือบตายท่านก็ต้องทุกข์ ท่านเหนื่อยเกือบตายท่านก็ต้องเกิดทุกข์ ไม่ใช่ว่าตัณหาที่มีอยู่ในท่านแล้วทำงานสบาย จะเป็นสุขไม่ ทำงานก็เพียงเป็นทุกข์ต้องตากแดดต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายต้องไปทำมาค้าขายหาอยู่หากินทำไร่ทำนาทำสวนต้อง มีเวรมีภัยกับเพลี้ยมีเวรมีภัยกับไส้เดือนกิ้งกือมีเวรมีภัยกับ มดแมลงถ้าไปทำไร่ทำนาก็มีเวรมีภัยทำเรื่องทำสวนทำไร่ทำนาข้าราชการก็ต้องทุจริตคิดคดโกงทางตามน้ำทวนน้ำมันก็มีโกงเท่านั้น เพราะนั้นอาชีพทั้งหลายเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกข์ทั้งนั้น ถ้าได้ผู้บริหารเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีท่านมีคุณธรรมก็จะ บันดาลความดีความชอบให้ตามความรู้ความสามารถแต่ผู้ใหญ่ไม่ดีก็เลียแข้งเลียขาไม่ได้เลื่อนไม่ได้ขั้นตอนก็ มีแต่จะโซโซกันเจงช่วยกันเจงนั่นคือทุกข์แหละทุกข์เพราะผู้ใหญ่ไม่มีธรรมผู้ใหญ่ไม่เป็นธรรมผู้ใหญ่ไม่ให้โดยธรรม มีอะไรที่เป็นสุขโดยส่วนเดียว อาชีพทั้งหลายเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แม้แต่อาชีพทำมาหากินก็เหมือนกันบางทีสุจริตมั่งทุจริตมั่งด้วยชีวิตสัตว์อื่นบ้างน้ำตาสัตว์อื่นบ้างเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมั่งนั่งรถไปหาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไปทำมาค้าขายไปทำไร่ทำนาทำสวน ทำงานก่อสร้างเสี่ยงตาย จะตกลงมาตายวันไหนยังไม่รู้เลยที่สูงสูงมึงไม่รู้จะตกลงมาตายวันไหนก็ยังไม่รู้ เสี่ยงตายไหมขับรถขับลาตามถนนลอนแคมเสี่ยงตายไหม นั่นแหละถูก ขับรถ10 ล้อกลางค่ำกลางคืนเห็นมันเอ๋ยมันทุกข์ไหมวูบตุ้มทั้งผัวทั้งเมียตายทั้งคู่ มันเป็นทุกข์ <coughs> เนี่ยเหตุของทุกข์ ถ้าเราอยากให้มันเป็นแล้วไม่เป็นสมอยากเป็นทุกข์อ่ะ อยากให้เขาดีเขาไม่ดีสมอยาก อยากให้ผัวเป็นเงี้ยอยากให้เมียเป็นอยากให้พ่อเป็นแม่เป็นอย่างนี้ให้รัฐบาลเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อยากให้พระเจ้าแผ่นดินเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้พอเขาไม่ได้สมอยากเราเป็นทุกข์ พอเขาไม่ทำดีสมที่เราอยากให้เขาดีก็เป็นทุกข์ พอเขาดีแล้วก็ยึดมั่นเขาว่าดีก็เป็นทุกข์อีกต้องให้เขารักษาดีให้มากๆอย่าทำดีให้หล่นหายแบกดีไว้บนบ่านานๆแล้วอวดดีโชว์ดีหลงดีเมาดีหวงดีเป็นทุกข์เพราะกลัวดีจะหล่นหายได้แชมป์ก็กลัวแชมป์จะหล่นหายได้ดีก็กลัวดีจะหล่นหายมีดีก็กลัวดีอะไรนั่นเป็นทุกข์แหละ <coughs> ทุกข์เพราะต้องรักษาดี เพราะกลัวเขาไม่ว่าดีเหนื่อยไหมการที่แบกทุกข์ แบกตัณหาเนี่ย มีตัณหาพอคนอื่นไม่ทำให้เราสมอยากก็เป็นทุกข์พอทำให้สมอยากก็เป็นทุกข์ต้องหวงแทนเขาห่วงแทนเขา มีอะไรดีๆก็ห่วงมีลูกดีๆก็ห่วงมีผัวดีๆเมียดีๆสุขภาพดีๆก็ห่วงมีไร่นาเลือกสวนบ้านเรือนดีๆก็ห่วงเป็นทุกข์ไหม ห่วงก็เป็นทุกข์เป็นตัณหาเหตุให้เกิดทุกข์เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อีก มีใครที่มีแล้วไม่ทุกข์บ้างเอา เนี่ยตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ถ้ารู้แล้วอ๋อตัณหานี่เองนะเป็นตัวเหตุ ถ้าไม่มีตัณหามันทุกข์มันก็ไม่เกิดตัณหานี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาตัณหาก็ไม่ใช่มาตัวเดียวเนี่ย ตัณหาเสร็จแล้วมันต้องมาจากอุปทานไปถือตัณหาอีกตัวหนึ่ง ไปถือ ตัณหาคืออยาก เสร็จแล้วก็ไปถือความอยากว่าเป็นเราเป็นของของเราเห็นไหม ไปถือว่าตัณหาเป็นเราเป็นของเรา แล้วตัณหามันพอหายไปแล้วพอได้สมอยากแล้วไม่ได้สมอยากแล้วมันก็หนีไปแล้วเหลืออะไรเขานี่เหลือความตัวถือ ตัวถือมาจากไหนมันจำได้ว่าเราคนถือ จำได้ว่าทะเลาะกันจำได้ว่าเถียงกันจำได้ว่ามีเวรกันจำได้เราบอกเขาดีๆเขาไม่ฟังมาสวนเรา เราบอกดีๆมันดูมันมาพูดเราอย่างนี้ ทำไมไม่เชื่อไม่ฟังกันพูดดีๆก็ไม่ยอมฟังกันไอ้คนอื่นพูดเร็วๆไปฟังมันทำไม เห็นไหมบางทีนายกมันแป๊ดแป๊ดแป๊ดขึ้นมาพูดดีๆก็ไม่ฟังทำจะตายเหนื่อยจะตายแล้ว ตัณหาของนายกก็เป็นทุกข์ กลัวเขาไม่ฟังก็เป็นทุกข์พอเขาพูดว่ากันแนะกันแหนก็เป็นทุกข์ และทุกข์ทำไมมาทนอยู่ได้เพราะตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ตัณหาต้องตั้งอยู่ทนอยู่ทนให้เขาด่าเขาแช่งเขาว่าอยู่ก็ตัณหานั่นเองเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ถ้าไม่มีตัณหาความอยากยึดเก้าอี้ นายกอยู่นี่ก็ต้องไม่ทุกข์นี่ยึดเก้าอี้ยึดตำแหน่งอยู่เพราะอยากอยู่ในตำแหน่งอยากให้เขาว่าดีอยากให้มันเป็นอยากให้คราวนี้มันก็เป็นทุกข์เด็ก แล้วก็มาบ่นใครอ่ะ เพราะตัณหามันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แล้วก็หลงตัวเองว่าฉันทำดีแล้วไม่ดีน้อยเนื้อต่ำใจทำดีไม่ได้ดีน่าจะชมน่าจะเชียร์ให้กำลังใจคนทำงานไหมคนเหนื่อยที่ตายใครเขาเชิญไปเสือกไปเป็นเองไม่ใช่ดีแล้วมาบ่นทำหาแล้ว <laughs> มันทุกข์ไหม เนี่ยตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แล้วถ้ารู้ตัณหา กูไม่เป็นลูกน้องมึงหรอกไอ้ตัณหา มึงอยากได้นามึงอยากได้เงินมึงอยากให้เขาว่าดีมึงอยากให้เขาชมมึงนี่เอง หน้ามึงเหมือนกูนี่ส่องกระจกแล้วเหมือนเลย พอตอนแสดงแล้วหน้านิ้วคิ้วเขาหมด ยักษ์เข้ามาหน้าตาดูไม่ได้แหละ เห็นไหมตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เห็นนกมันจูจีจูจีก็ไม่เป็นทุกข์เป็นทุกข์เป็นทุกข์มันว่านะตอนมันหวงกันเป็นทุกข์หรือเป็นทุกข์ตอนมันเลี้ยงลูกเป็นทุกข์ก็เป็นทุกข์ตอนที่ไอ้นก ไอ้นั่นนกมากินลูกมันเป็นสุขเป็นทุกข์ ตอนมันป้องกันลูกมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ตอนมันหาอะไรมาเลี้ยงลูกไม่สุขเป็นทุกข์นกอีแจ๊ดนั่น ตอนนกกระปูดมาไล่กินลูกมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ตอนผัวมันตายถูกนกกระปูดจิกตายมันร้องไห้เป็นสุขเป็นทุกข์ ดูสัตว์มันก็มาสอนเราเลย หมาตอนเป็นสัตว์ขึ้นมาแล้วโอ้มันวิ่งสนั่นหวั่นไหวตัณหามันมันเป็นสัตว์เป็นทุกข์ ใครไปห้ามไปหวงมันไม่ได้แหละ หมามัน ฟัดเอาน่ะตอนมันเป็นสัตว์แต่มันเป็นทุกข์ แล้วพ่อแม่ก็ต้องกันไม่ให้มันเป็นสัตว์จะให้มันเป็นสุขจะให้มันเป็นพระขึ้นมาพอมันไม่เป็นสมอยากก็เป็นทุกข์ เพราะเราอยากให้มันดีสมอยากที่เราตั้งเอาไว้ตัณหานี้แหละ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เพราะว่าต้องการให้เขาได้สมอยากที่เราตั้งความอยากเอาไว้ นิโรธเราไม่มีนี่วิธีดับทุกข์เราไม่เคยมีเลยดับทุกข์ดับยังไงดับทุกข์ก็เห็นตามไปจริงมันนะมันจะไหลตัณหาจะเป็นของมันอย่างนั้น ใครมีตัณหาจะต้องเป็นทุกข์ เพราะนั้นเมื่อวางตัณหาได้ข้อนิโรธคือดับทุกข์ วางตัณหาวางง่ายๆนิดเดียววางตัณหาน่ะเพราะเห็นว่ามันมาปรุงแต่งเอาแล้วมันมาจำได้ว่าเราหวังดีส่วนมากเขาว่าเมตตา เราเมตตามันพูดดีๆมันไม่เคยฟังเลย คนอื่นพูดอะไรมันฟังหมดเราอุตส่าห์พูดแต่เมตตาเพราะตอนแรกมันพูดเมตตาอยู่ แต่ตอนหลังมันเป็นตัณหาอยากให้เขาดี เมตตาคือธงตัวแรก ที่ใจตั้งไว้ว่าเมตตาเขาอยากให้เขาดีแล้วพอพูดพูดไปมันเป็นตัณหาของผู้พูดแล้วนี่ พอเป็นตัณหาของผู้พูดเสร็จแล้ว มันก็มีธงตัณหานำมาก่อนเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ตอนแรกว่าเมตตาเมตตาคุณธรรมนำหน้าเมตตานำหน้าแต่ตัณหาอยู่ทางหลังดันให้ออก และตัณหาเสร็จแล้วยังไม่พอยังอุปทานยังถือว่าเราเนี่ยมีอยากให้มันดีมันไม่รู้จักปรารถนาดี มันไม่เคยรับความดีพูดดีๆก็ไม่ฟัง ยังมาเถียงยังมาว่าแล้วยังมาหน้าเงาหน้างอยังมาทำบึ้งตึงใส่ ใครจะหวังดีก็มันเท่าเราอีกเป็นไม่มีเราว่าดีแล้วมันไม่รู้จักรับดีของเรามันคนไม่รักดีไอ้ลูกไม่รักดีผัวเมีย เหมือนไอ้ประชาชนไม่รักดีเป็นนายกก็บ่นนะ บอกดีๆก็ไม่ได้ทั้งมัดดาวไล่ประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปกูอยากจะอยู่อยากจะอยู่ไล่กูทำไมกูดีจะตาย <laughs> ตัณหาใครอ่ะ น้อยเนื้อต่ำใจ จะออกไปก็กลัวตำแหน่งกลัวยศกลัวเขาไม่นับถืออีกอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ค่าหัวคิวค่าคอมมิชชั่นค่าเงินค่าทองถ้าออกไปใครจะนับถือแมวหมามันก็ไม่นับถือ ก็อยากนี่แล้ว <laughs> นิโรธมันไม่มีแต่ไม่ไปอยู่ตรงนั้นใครก็จะไม่ด่า นี่อยู่กับเราใครจะไปไม่แย่งไม่ยุ่งกับใครไม่แย่งกับใครไม่แย่งลาภไม่แย่งยศไม่แย่งสรรเสริญไม่แย่งอะไรกับใคร ไม่แย่งผัวแย่งเมียใครใครจะไปทะเลาะด้วยหรอ เพราะมึงมันมาแย่งกูไม่มีตัณหานี่ เขามีขึ้นมาดิ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธก็คือไม่ไปแย่งกับใคร ไม่ไปหวงไปห่วงอะไรไม่ไปหวังพูดไว้งั้น สอนก็สอนไปงั้นบอกก็บอกไปงั้นเขาเอาก็เอาเขาไม่เอาก็แล้วแต่เขา เราหวังดีเราเอาเงินให้เขาเขาไม่เอาเราก็เก็บใส่กระเป๋าคืน นี่เคยเรา เอาเงินฟาดหัวมันน่ะ เอาเงินฟาดไปยัดใส่ปากใส่มือมึงเอาไปมึงเอาไปกูหวังดีกับมึงรับดีกูดีกูเป็นคนดีเงินกูดีๆมาดูถูกกูทำไมรับก็ดูถูกกูนี่กูสอนดีๆไม่ฟังเอาเงินยัดใส่ปากใส่หูมันน่ะใส่ตามันน่ะ ทำไมไม่ใส่มือเข้าไปยัดใส่ตาเอาเงินไปยัดใส่หูใส่ปากแล้วเงินไม่ใช่เงินธรรมดานะเงินไปชุบ พริกด้วยนะไปยัดใส่ตาก็แสบยัดใส่หูแสบยัดใส่หมูกมันก็แสบหมด ถุยเอาอะ นี่คือหวังดีคือเอาเงินไปชุบ เอาไปชุบพริก หวังดีแต่ว่าไปชุบพริกก่อนแล้วก็จิ้มใส่ตาใส่จมูกอ่ะ ใส่มือก็ไม่ใส่เงินก็ใส่สื่อมือ นี่เอาไปคลุกพริกเต็มหมดไปใส่ตาใส่จมูกเขา เขาเครียดเอาดิ แล้วแม่เองหวังดีมันไม่เคยรับความดีคนมันไม่รักดี น้อยใจ เสียใจ น่าจะกระบองหูดีนะ มรรค ด้วยตัวสุดท้ายนี่ก็เรียกว่าทางดำเนินให้ถึงความดับทุกข์ดำเนินนะดำเนินวาจาสัมมาวาจาพูดเพื่อจะออกจากทุกข์ พูดอะไรทำทีเพื่อจะเห็นแจ้งตามเป็นจริงที่มันเป็นโอ้มันมีตัณหา ใครมีตัณหาก็เข้าใจว่าตัณหาน่ะทำให้เขาเกิดสุข พอสมตัณหาสมอยากของตัณหาก็มีสุข แต่ความสุขของตัณหาเหมือนไฟ ที่มันลุกโชนด้วยท่อนไม้ท่อนฟืน ยิ่งตัดโยนใส่มันยิ่งลุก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 ตัณหานั่นเอง เป็นเหตุให้ไฟลุกขึ้นก็ดึงท่อนฟืนออกไม่โยนใส่กองไฟ สัมมาทิฏฐิก็เห็นตามเป็นจริงว่าอ๋อทุกข์ เพราะเอาดุ้นฟืนโยนเข้าไปเอาใจเข้าไปใส่ เอาปากเข้าไปใส่เอากายเข้าไปใส่ว่าเป็นเองเป็นของของเอง ตัวเราและของของเรา สมบัติของเราเงินของเราลูกของเราของเราเมียของเราหน้าที่การงานของเราประเทศชาติของเรา โควิดของเราว่าอีกนะ เอาบ้าใหญ่เอาคนนี้เอา มันนี่ของเราที่ไหนของมันมาแล้วก็ไป มันไม่ใช่ของของใครโรคก็ไม่ใช่ของใครโรคภัยไข้เจ็บไม่ตายด้วยโควิดก็ตายด้วยอื่นเยอะแยะไป แก่ตายมะเร็งตายหัวใจได้ความดันตายเบาหวานตายตายด้วยอื่นเยอะแยะอย่าไปคิดว่าโควิดตายอย่างเดียวไม่ใช่ อย่าไปบ้าคลั่งนักนะ อย่าไปตัณหานั่นมรรคเห็นตามเป็นจริงว่าตายมันไม่ใช่แค่นั้น บางคนก็ผูกคอตายบางคนก็แย่งผัวแย่งเมียกันตายบางคนก็ไปปล้นไปจี้เขาตายบางคนก็ขับรถประมาทตายมึงเติมเนี่ยไปทุกวันไม่ใช่โควิดตายหรอกอย่าไปเชื่อ อยู่ในโลกนี้ก่อนจะมีโควิดเขาก็ตายกันมาต่อมานะมีใครข้างโลกหรอถ้าเข้าใจอย่างนี้ แค่นี้เองคิดว่าอะไร มรรคแปลว่าเห็นตามเป็นจริง สัมมาทิฏฐิเห็นตามเป็นจริงน้ำที่มันไหลไปตามกระแสคนมีตัณหามามากก็เป็นอย่างนั้น ถ้าคนไม่มีตัณหาก็เบา เบายังไง ก็เห็นว่าตัณหามันดังไหลไปอย่างนั้นเป็นทุกข์อย่างนั้นเป็นกังวลอย่างนั้น ไอ้คอกแคกแคกเลยก็ตรงเนี่ยพยาธิทุกขาเป็นทุกข์เพราะมันมีคอมันมีเสลดพันคอก็เป็นทุกข์ ถ้าไม่มีคอไม่มีเสลดก็ไม่ทุกข์เพราะมันมีเข้าไปยังไงมีตรงไหนทุกข์ตรงนั้น ขอให้มี มีอะไรก็ทุกข์เพราะมีเพราะไปถือมีว่าเรามี แล้วก็แบกมี เรื่องนี้พุทธเจ้าสอนอันนี้ หลักก็มีอยู่4ข้อเนี่ยชาวพุทธเราถ้ารู้4ข้อนี้ก็เอาไปพิจารณาดู ไม่ต้องลงทุนไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์ไม่ต้องนิมนต์พระไปสวดไปเสกป้องกันก็ไม่ต้อง มันแก้ทุกข์ได้เลย นุกก็ร่างอ๋อร่างกายเป็นรังของทุกข์เป็นรังของโรคเป็นรังหัวฝีเป็นรังลูกศรร่างกายนี้เป็นของแตกสลาย อยู่นานก็แตกสลายอยู่ไม่นานก็แตกสลายมันจะแตกอยู่ตลอดเวลากินขี้แตกเยี่ยวแตกน้ำเหงื่อน้ำไคลแตกน้ำย่อยแตกน้ำตาแตกน้ำลายแตก เซลล์แตก เส้นผมแตกสลายไปมันแตกสลายของมันถูกแล้ว ถ้าเห็นนามเป็นจริงก็รักษาแต่พอประมาณดูแลพอประมาณไม่วุ่นวายมาก คนข้างนอกคนข้างในเห็นว่าเป็นจริงอย่างนี้ ยอมรับสิ่งที่มันเป็นมันจะเสื่อมสลายไปของมัน มันอยู่เฉยหายใจก็เสื่อมสลายไปหายใจเสื่อมอะไรจำได้ก็เสื่อมสลายไปคิดนึกก็เสื่อมสลายไปสุขทุกข์ก็เสื่อมสลายไปรูปร่างก็เสื่อมสลายไปเหี่ยวไปย่นไปจิตใจความนึกคิดก็เสื่อมสลายไปผู้ถือก็เสื่อมไปผู้อยากก็เสื่อมไปสิ้นไปสลายไป ผู้ถือตัวก็เสื่อมไปสิ้นไปสลายไป มันก็เป็นนิโรธดับทุกข์ ก็ไม่เห็นมีอะไรที่จะยากศาสนาพระศาสดาถ้ายากเกินไปองค์จะไม่สอนคน คำสอนพระองค์เข้าใจง่ายๆมัชฌิมาทางสายกลางให้พิจารณาเห็นได้ด้วยตัวเอง ธรรมของพระองค์มนุษย์ทั้งหลายสามารถพิจารณาน้อมให้เห็นตามได้ว่าทุกข์ แก่เจ็บตายเป็นทุกข์ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นิโรธจะดับทุกข์และมรรคทางดำเนินมีปัญญาดับทุกข์ เพราะนี่เอง นี่แก่นศาสนามาอยู่ตรงนี้ แก่นพระธรรมอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่อยู่ที่พุทธรูปใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่โบสถ์ใหญ่ตำแหน่งใหญ่ยศใหญ่ไม่ใช่ อยู่ที่อริสัจสี่นี่เอง ถ้าเราชาวพุทธอยากจะเป็นเจ้าของศาสนา ก็จงมาดูอริยสัจสี่เห็นอริยสัจสี่อยู่ ในตนในโลก อยู่ประจำเช่นนี้แล้วก็เรียกว่าเป็นธรรมทายาทของพระศาสดาแลยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณีโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะภิวาทนาสีสนิจังวุดาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภะลัง ทุกข์โดยตนเอาอะไร